สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับกับโยพันล้านchannel วันนี้ก็ เป็นวันพฤหัสที่3เนาะ ก็มาเจอกันแต่เช้านะเพื่อนๆเนาะผมก็มา ทำงานปกติเหมือนเดิม ก็ขับรถโม้ปูนเพื่อนๆเนาะ ก็ดูชุดเราคงไม่ต้องบอกเนาะว่าเป็นของแบรนด์หรือยี่ห้ออะไร นี่นะครับ แบรนด์หรือยี่ห้อของ รถโม้ปูนเพื่อนๆเนาะ ก็วันนี้ ไม่รู้จะได้ไปส่งหน้างานที่ไหนบ้างเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าไปถึงหน้างาน ผมจะถ่ายลงให้เพื่อนๆได้ดู ทีละช็อต ทีละ หน้างานเนาะเพื่อนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไป เตรียมงานก่อนเพื่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันที่หน้างาน ไปกันครับ อันนี้เป็นหน้างานอยู่เคหะดินแดงนะเพื่อนเนาะ มาเท เขาเรียกว่าสลิปฟอร์ม เทปูนเสร็จแล้วเพื่อนกำลังจะกลับไปที่แผ่นปูน ที่พระราม 9เนาะ ตอนนี้รถติดมากอยู่แยกประชาสงเคราะห์ รถติดนะเพื่อนเนาะ สุดยอด6 โมงเย็นแล้วครับรถ ยังติดเลย ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ เลิกงานแล้วเพื่อนเนาะกำลังจะกลับบ้าน ไปก็จะไปขายลูกชิ้นช่วยสีภรรยาเพื่อนๆนี่ก็ จะ2 ทุ่มแล้วเนาะ ดูพระจันทร์บนหัวผม ท้องฟ้าน่ากลัวไหมเพื่อน โอเคครับไปกลับบ้านกันดีกว่า กำลังเดินทางกลับบ้านนะเพื่อนเนาะ ตอนนี้อยู่ที่หน้ารามคำแหงนะเพื่อนดู รถโคตรติดเลย